ผมบอกว่าพอดอ8 9 10เขาดูเรื่องดินกรดดินทรายดินเหนียวดินร่วนดินด่างดินเค็มดินจืดสารพัดดิน
ครับ อื มครับ
มันมาอยู่ในฟอสโฟยิปไลท์
ครับ
กลุ่มนี้เขาก็ไปทำการ
ดูแลจัดการอ๋อครับครับ
จัดการไปดูแล เป็นพยาบาล
ครับ
ปวดเมื่อยเขาก็ไปนวดให้
ครับ
ปวดท้องเขาก็หายามาให้กิน
ครับ
แต่เขาจะค่อยๆฟื้นฟู
อื
ไม่ต้องรีบก้าวกระโดด
ม ครับ
เนื่องจากว่า pH ของฟอสโฟยิปไลท์เขามีฤทธิ์เป็นกลาง
ครับ
เขาก็จะค่อยๆปรับตรงนั้นขึ้นมาเรื่อยๆให้
จาก 3เป็น3ครึ่งเป็น4เป็น 5เป็น
ค่อยๆ แล้วโดยมีพอดอ8 9 10เป็นองครักษ์ที่จะไปช่วยย่อยไปช่วยกัดกร่อนไปช่วยซึมซับ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ให้พวกนี้ขึ้นมา
โอ้
โดยผ่านกระบวนการของฟอสโฟยิปไลท์ก็คือตระกูลยิปซัมนี่แหละ
ครับ ครับ
เอาไปค่อยๆปรับไป
โอ้หน้าที่หลักเขาเลย
แต่ปรับแล้วทำให้มันมีชีวิต
ชีวิต
เห็นไหม
สวัสดีครับสวัสดีกันเช่นเคยกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับแต่วันนี้นะครับเกษตรกล้วยอยู่กับท่านอาจารย์พจน์ปัญญวรธรรมนะครับกับสาระน่ารู้เรื่องเกษตรนะครับวันนี้มีคำถามจากพี่น้องทางบ้านหลายๆท่านนะครับเกี่ยวกับ แร่ตัวหนึ่งนะครับตระกูลยิปซัมธรรมชาติยิปซัมสังเคราะห์เนี่ยมันเป็นยังไงครับอาจารย์เห็นอาจารย์พูดในคลิปบ่อยๆพ่อแม่พี่น้องก็เลยอยากเข้าใจเรื่องนี้ครับผม
คือเอาง่ายๆว่า มันอยู่ในตระกูลปูน
ปูน
ปูนก็คือหิน
ครับ
ตอนนี้ เขาแยกปูนแยกหินนี่เขาแยกตาม pH
pH คือค่าความเป็นกรดเป็นด่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ถูก ตอนนี้ เมื่อมันแยกตาม pH ปุ๊บเขาเอา pH ไปทำอะไร
อ่า
เขาก็เอา pH ไปปรับสภาพดิน
อ๋อใช่ครับ
เราปลูกพืชเราปลูกที่ไหน
ปลูกที่ดิน
ถ้าเราปลูกผักบุ้งเราปลูกที่ไหน
ในน้ำ
ถ้าเราปลูกพวกไอ้อะไรนะไอ้ <laughs> อะไรกล้วยไม้
อ๋อใส่กระถางลอยฟ้าอาจารย์ไม่ใช้ดิน
<laughs> ปลูก ทุกอย่างมันก็ต้องมี pH เหมือนเดิม
ใช่ครับ
ถ้าผักบุ้งไปปลูก pH บังเอิญ pH มันสัก13เป็นด่าง
อ๋อน้ำด่าง
น้ำด่างมันจะได้กินผักบุ้งไหม
ก็เป็นผักบุ้งเหลืองสอยใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ก็น่าจะประมาณนั้นเห็นไหม
<laughs> ครับผม
แต่ถ้ามันเป็นกรดล่ะ
ถ้าเป็นกรด
ยอดมันก็แห้งกันน่ะ
ครับผมมันก็ไหม้เลยใช่ไหมอาจารย์ครับ
ก็ยังไง คือมันจะปลูกบนอากาศมันจะปลูกบนดินมันจะปลูกในน้ำ
ครับ
เขาก็ต้องมี pH ให้มัน
อ๋อค่า pH
ค่า pH
ที่สมดุลนะครับอาจารย์
คือเอาง่ายๆว่า
ทั้งในน้ำ
วันนี้ถ้าสมมุติว่า
ในบก
เขาต้มไก่เนาะ
ครับ
ต้มไก่ไว้หม้อหนึ่งแล้วก็นึ่งปลา
ครับ
แล้วก็ทำน้ำพริกไว้
ครับ
พอดีคุณหนึ่งไปกิน ไอ้ลาบก้อยซอยห่างมาสัก2 กิโล
ครับ
เดินมานี่คอซอส้มเปรี้ยวอ่ะ
อ่าครับ
ทั้งแสบด้วยเอื้อมออกมานะ
ครับผม
ที่มันเป็นกรดในกระเพาะ
ครับผม
ไอ้ที่ต้มไว้เมื่อกี้คุณหนึ่งจะทานกินได้ไหม
ก็ไม่น่าอร่อยแล้วอาจารย์
มันก็ไม่น่าอร่อยใช่ไหมเพราะว่ากรดในกระเพาะมันเกิน
ครับผม ครับ
พืชก็เหมือนกัน
อืม
ถ้าดินตรงนั้นกรดเกินด่างเกิน
ครับ
อะไรที่ใส่เข้าไปแทบจะมีประโยชน์น้อยมาก
อ๋อพืชไม่กินพูดกันตรงๆ
ก็เหมือนเรานั่นแหละทั้งก้อยทั้งต้มทั้งอะไรที่ผมพูดเมื่อกี้
ครับ อ๋อมีของดีต่อหน้าไม่สามารถกินได้
ไม่สามารถกินได้
ได้แต่มองอ๋อครับเข้าใจแล้วครับ
ได้แต่มอง เมื่อไหร่จะหายเนาะเมื่อไหร่จะหายเนาะนะ
อืม
ฉะนั้น เวลาเขาปรับกรดปรับด่างในทางวิชาการนะ
ครับ
เขาก็จะเอากลุ่มพวกนี้ไปปรับกรดปรับด่าง
ครับ
โดยถ้ามันเป็นกรดมาก
กดมากคือดินเปรี้ยวมาก
สมมติว่า ดินเป็นกรดมากเนี่ยสมมติว่า
ครับ
pH มันประมาณสัก4สัก5สัก6เนี่ยประมาณนี้
ครับ
เขาก็จะหาด่างสูงๆไปตัด
อ่าครับ
เมื่อกี้ เกษตรกล้วยๆถามอาจารย์มาแค่ ยิปซัมธรรมชาติยิปซัมสังเคราะห์
ธรรมชาติ เพราะ
แล้วก็ตัวฟอสโฟยิบไลท์
ครับ
แต่เมื่อกี้ลืมถามเนาะ
ครับผม
อาจารย์ก็จะพูดให้ทั้ง3ตัวเดี๋ยวแต่อาจารย์จะพูดตัวอื่นเพิ่ม
ไดโลไมต์ด้วยไหม
ตัวโดโลไมต์คัลไซต์ปูนขาวปูนมาน
ตระกูลเดียวกันไหมครับอาจารย์
มันอยู่ในหินก้อนเดียวกันนั่นแหละ
อ่า
แต่อยู่คนละแหล่ง
ครับ
หินที่อยู่ลำปาง
ครับ
หินที่อยู่ กาญจนบุรี
ครับ
หินที่อยู่โคราช
ครับ
ภูเขาไฟมันอาจจะเบิดคนละรอบ
ครับ
และก็บริเวณแหล่งตรงนั้นมันอาจจะเป็นอย่างลำปางนี่อาจจะเป็นทะเลเก่า
ครับ
ระเบิดออกมาเลยกันมันก็เลยได้ตระกูลลิกไนท์ได้ตระกูลฮิวมัสนั้นค่อนข้างจะเยอะ
อืม ครับ
ถ้าไประเบิดอยู่แถวกาญจนบุรี
ครับ
ก็จะได้เป็นพวกปูนขาวปูนมานโดโลไมต์
ครับ
ถ้ามันแถวโคราชอย่างนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นปูนขาวแล้วเป็นโดโลไมต์เป็นคัลไซต์ละ
ครับ อ๋อก็คือแยกประเภทแต่
แถวสระบุรี คือมันอยู่ที่แห
ละสาร แหล่งสาร
ล่งตรงนั้นว่าอดีตของเขามันมีอะไร
ครับ
ฉะนั้นเวลากรดมันมากๆเขาก็เลยต้องหาเอาพวกด่างสูงๆไปตัด
ครับ
ถ้ากรดประมาณสัก4สัก5อย่างนี้เขาก็เอาโดโลไมต์ที่ด่างประมาณสัก8 9 10อะไรพวกนี้ไปใส่ปูนขาวปูนมานพวกนี้ไปใส่
ครับ คือค่ากดคือค่าที่ต่ำ
ค่ากรดคือค่าที่ต่ำตั้งแต่
ค่า
1มาถึงประมาณสัก 6.5 6.8 ค่าด่างก็คือเกิน7ไปแล้ว
ครับ ครับ
จนถึง13 14ประมาณนี้
ครับ
มันจะอยู่7มันจะอยู่กึ่งกลาง
ครับ
แต่เนื่องจากว่า ถ้าเราใช้พวกอะไรนะยิบตระกูลยิปซัม
ครับ
ตระกูลยิปซัมนี่ค่ามันจะเป็นกลางๆ
ครับ
ก็อยู่ประมาณสัก7
แล้วยิปซัมธรรมชาติกับยิปซัมสังเคราะห์นี่ล่ะมันเป็นยังไง
ยิปซัมธรรมชาติยิปซัมสังเคราะห์แล้วก็ฟอสโฟยิบไลเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ในตระกูลเดียวกัน
อยู่ตระกูลเดียวกัน
อ้าวก็คือเป็นคนไทยนี่แหละ
ครับอ๋อ
แต่บังเอิญว่าเอา
มัน
เกษตรกล้วยๆเป็นคนไทย
ไทยทางเหนือ
ไทยทางเหนือ
ครับ
จีมากรุงเทพเนี่ย
ครับ
ใช้เวลานานไหม
ก็7 ชั่วโมง
ผมไทยโคราช
ครับ
ใช้เวลานานไหม
4 ชั่วโมง
ถ้าอยู่สระบุรีหรือวังน้อยอ่ะ
ก็2 ชั่วโมง
คนไทยเหมือนกันแต่เวลามากรุงเทพมันใกล้กว่ากัน
ไทยเหมือนกัน อ๋อครับครับ
แต่ตอนนี้เมื่อมันเป็นคนไทยด้วยกันปุ๊บ
ครับ
ตอนนี้อาจารย์พูดถึงว่าระยะเวลาในการนำไปใช้ประโยชน์
อ๋อครับ
ตัวยิปซัมธรรมชาติเนี่ยหลักๆมันจะมีแคลเซียมแมกนีเซียมเป็นตัวตั้ง
ครับ แคลเซียมแมกนีเซียม
กำมะถันเนี่ยมันจีน้อย
ครับผม
ในการที่เขาจะเอากำมะถันเข้าส่วนมากเขาจะเป็นเอากำมะถันไปผสม
ครับ
พวกนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับว่าแต่ง
ครับ
คือได้ยิปซัมแต่ว่าตัวกำมะถันมันจีน้อย
ครับเอาไปเสริม
เอาไปเสริม
อ๋อ
มันก็จะได้แคลเซียมแมกนีเซียม
ครับ
แล้วก็เอากำมะถันไปแต่งว่าเราจะเอากี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถ้าเป็นยิปซัมสังเคราะห์
ครับ
อันนี้ไม่ต้องแต่ง
ไม่ต้องแต่ง เพราะว่า
มีแคลเซียมมีแมกนีเซียมมีกำมะถันแล้วก็มีฟอสฟอรัส
มีอยู่ในตัวมันเลย
มีอยู่ในตัวแต่มันจะเป็นสังเคราะห์ได้มันต้องเอาไปเผาด้วยความร้อน
มัน โอ้มันต้องมีกระบวนการ
มันก็มีกระบวนการแต่ตัวธรรมชาติมันก็เผาเหมือนกันแต่อุณหภูมิเขาไม่ได้เผาสูง
ครับ
ประมาณสัก100-200 องศา
แต่ว่าถ้าธรรมชาตินี้มันไม่มีกำมะถัน
มีแต่ไม่มาก
ไม่มากไม่แสดงออกมา
ไม่แสดงออกมาให้เห็นมากชัดเจนแต่ก็มีการเติมเข้าไปได้
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเป็นสังเคราะห์นี่ไม่ต้องเติม
ครับ
เพราะว่าความร้อนที่เผาอยู่ตรงนั้นมันเป็น1,000-2,000 องศา พอภูเขาไฟระเบิดปุ๊บนี่
ครับ
ความร้อนมันสูง
ครับ
หินเนี่ยมันมีแร่พวกนี้อยู่แล้ว
ครับ
มันจะแตกคือกำมะถันเนี่ยเวลามันจะทำงานอิทธิฤทธิ์ได้มากคือมันต้องไปเผาไฟ
ครับทานความร้อนเผาไฟ
ก็คืออย่างสมมติว่าคาร์บอนเนี่ย
กี่อง ครับกี่องศาอาจารย์เผาไฟ
พันขึ้นอ่ะ
โอ้จะมาเอาแก๊สล้นๆนี่ไม่ได้
หมดสิทธิ์จำสร้อย
หมดเอา1,000 องศา
<laughs> เอาก็เอาง่ายๆบ้องไฟที่จะขึ้นไปหาเทวดาแถวนี้แถวยโสแถวอุบลเขากำลังจุดกันดีๆเนี่ย
ครับ
มันต้องมีอะไร
ก็เอากำมะถัน
กำมะถันเป็นตัวเร่ง
ครับ
ยิ่งเร่งได้มาก
มันก็ยิ่ง
มันก็ไปได้เร็วเห็นไหมจวดเดียวมองแป๊บเดียวถึงเมฆ
ครับ
หายเข่ากี่เมฆลิบ
ครับ
ตอนนี้ก็เห็นในเฟซลงตลอดเนี่ย
ครับ
จุดบ้องไฟ <laughs> เนี่ย
ใช่ใช่ครับ ดีไม่ดีระเบิด ใช่ไหม
<laughs> ตัวใครตัวมันแล้ว
ก็เนื่องจากกำมะถันเยอะไงใช่ไหม
ถูก
โอ
กับตั้วใครตัวมันละบ้องไฟแสนระเบิดบ้องไฟล้านระเบิด
ครับ ครับ
ใครอยากหาเก็บรองเท้าก็ไปหาเก็บได้เลย
ถ้าเปรียบเทียบการใช้เท่ากับว่ายิปซัมสังเคราะห์นี่ดีกว่ายิปซัมธรรมชาติ
คือมันก็ต้องไปกลับที่ดิน
อ๋อครับครับครับ
ถ้าใช้เพียวนะ
ครับ
ก็ไปดูที่ดิน
ครับ
ว่าดินตรงนั้นเป็นกรดหรือเป็นด่างหรือเป็นอะไร
ครับ
แต่มันก็มีธาตุอาหารอยู่4ตัวหลักๆแต่ทั้ง2ตัวเนี่ย
อ๋อมีเหมือนกัน ครับอาจารย์
มันยังไม่มีชีวิต
อ๋อมันเป็นธาตุอยู่
มันเป็นธาตุอยู่
ครับเป็นวัตถุอยู่ใช่ไหมครับ
เป็นวัตถุอยู่เห็นไหมแต่ตัวฟอสโฟยิปไลท์เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันมีชีวิต
วัตถุเคลื่อนที่ได้
มันวัตถุเคลื่อนที่ได้
อ๋ออะไรเป็นตัวพามันเคลื่อนที่ได้มีชีวิตอะไรต่าง
พอดอ
โอ้แปลว่า เรามา ทำให้เขามีชีวิต
ชีวิต
ปลูกให้เขามีชีวิตใช่ไหมครับ
คือมันมีประโยชน์
ครับ
ถ้าเอาไปใส่พืชกลัวมันที่ดูดวิ่งขึ้นไปซอแข็งกลัวมันจะกลับไปส่ง
ครับ
ช้าหรือเร็ว
ก็ช้าครับ
ถ้านั่งเครื่องบินไปล่ะ
ก็เร็วเลย
เราก็ทำให้มันมีชีวิตด้วยพอดอเห็นไหมพอดออยู่ที่ไหนวันนี้
เร็วขึ้น กรมพัฒนาที่ดิน
นั่นแหละเราก็เอาพอดอ
โอ้จำเป็นอีกแล้ว ครับ
มาหมัก
ครับ
เสร็จแล้วก็เอาน้ำหมักของพอดอทั้ง15ชนิด
ครับ
ยิงเข้าไปใน ตระกูลนี้เลย
ยิบซ้ำนี้เลยครับ
ในยิงเข้าไปในตัวฟอสโฟ
ครับผม
หลังจากนั้นปุ๊บตัวฟอสโฟยิบไลท์เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวมันเองเขียว
ครับ อ๋อเปลี่ยน
เปลี่ยนสี
สถานะเป็นสีเขียว
เป็นสีเขียว
จากปูนเป็นสีขาวสีเหลืองนี่นะครับ
แล้วก็กลายเป็นเริ่มเป็นสีเขียวเพราะว่ามันมีชีวิตแล้วมันมีชีวิตคือจุลินทรีย์ทุกพอดอ
ครับ ครับ
หน้าที่หลักของเขาเลยคือย่อยสลายหินก็คือฟอสเฟตให้กลายเป็นฟอสฟอรัสที่สมบูรณ์และพืชนำไปใช้ได้โดยตรง
หิน ครับ โอ้เพราะว่า
เขามีชีวิตแล้วเนี่ย
เขาก็มีหน้าที่ไปย่อย
ไปย่อย
ยิบซ้ำตระกูลฟอสฟอรัสนี่ฮะให้สมบูรณ์อ๋อ
ก็เหมือน ฟอสฟอรัสหรือว่าตัว
ครับ
อะไรนะยิปซัม
ครับ
ที่คุณหนึ่งถือมาเนี่ย
ครับ
สมมุติว่ามันเป็นไก่เป็นตัวอยู่นี่
ครับ
ไก่มีประโยชน์ไหมเราก็รู้ว่ามันมีโปรตีน
มีครับ
บังเอิญว่าคุณหนึ่งก็เอามาเชือดคอ
ครับ
ก็ต้ม
ครับ
เปล่าๆนะ
ครับ
ยังไม่มีน้ำปูน้ำปลาอะไรใส่นะเขาก็เรียกว่าต้มไก่
ครับ ครับ
ไก่ต้มธรรมดาเนี่ย
ครับผมอาจารย์
เห็นไหมกินอร่อยยัง
ยังครับ
ก็อร่อยอยู่แต่ว่ายังไม่เต็มที่
อืม
ถ้ามาเป็นต้มไก่ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ครับ
อร่อยยัง
ก็มาอีกหน่อยหนึ่ง
มาอีกหน่อยหนึ่งเห็นไหม
ได้รสชาติหอมขึ้นอะไรขึ้น
แต่ตอนนี้ถ้ารสชาติตรงนั้นทำให้ไก่มันเป็นเอาง่ายๆว่าเป็นเค้กไก่เป็นอะไรพายพับไก่
อืม อ๋อผมมีรสชาติขึ้น
ถูกไหม
มีความหวานเค็มเผ็ดอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์โอ้โห
กันยังไงมันก็เป็น step step ไป
ครับ
แต่บังเอิญว่าตัวจุลินทรีย์ที่เป็นฟอสโฟยิบไลท์เนี่ยมันมีชีวิตตั้ง15พอดอ
อ๋อ อ๋อ
เขาไปอยู่ปุ๊บเขาก็ทำงานคนละหน้าที่
อ๋อ
พอเราเอาไปใส่ดินไปใส่พืชเขาก็นำไปใช้ได้เลย
ครับ
และไปได้เร็วกว่าที่มันเป็นธรรมชาติและก็สังเคราะห์
อ๋อ อันนี้อาจารย์แสดงพูดถึงว่าเท่ากับว่าทำให้
ครับ มันมีมูลค่า
มูลค่าแล้วก็คือเขาอร่อยขึ้น
อร่อยขึ้นแล้วก็
พืชก็รับประทานได้เยอะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ครับครับเข้าใจและเห็นภาพ
ขึ้นถูกครับ เห็นไหมก็คือว่ากินไก่อย่างเดียวก็เอากากไปไก่มาฉีกก็มันก็เป็นจืดๆได้ไม่กี่คำแล้วทาพอมาต้มมาอะไรปุ๊บก็ยังไม่ได้พออีกประมาณหนึ่งแต่ถ้าเอาไปแปรรูปเป็นแบบดีขึ้นอร่อยขึ้นเราก็กินได้เยอะขึ้น
อืม จืดๆครับ ครับ อืม ครับ
กันนี่ไงก็เหมือนเรากินแตงโม
ครับ
เราอาจจะกินได้ประมาณสักชิ้นสองชิ้น
ครับ
แต่พอถ้าแตงโมมันเป็นไวน์
ครับ
โอ้ได้เป็นขวดสองขวดด้วย
นั่นหมดเป็นลูกเลยทีนี้ครับผม <laughs> ครับผมเออ
นี่แหละมันก็แปรรูปของมันไปอยู่ที่ว่าเราจะนำไปใช้ประโยชน์แบบไหน
อ๋อ ครับผมเอาเห็นภาพเลยครับ
เนื่องจากว่ามันมีฤทธิ์เป็นกลาง
ครับ
พอมันมีฤทธิ์เป็นกลางปุ๊บเราก็กลับไปดูที่ดิน
ครับผม
ถ้าดินเราเป็นกรด
อ่า ครับ
เราก็บอกว่าอาจารย์ ไม่อยากเอาพวกปูนขาวปูนเมาใส่ได้ไหมเพราะมันเป็นต้นทุน
ครับ
เอาเฉพาะตัวนี้ใช้ได้ไหม
เออใช่ไหมครับอาจารย์ ครับ
มันจะเป็นมันจะขยับไหม pH ผมบอกว่าพอดอ8 9 10เขาดูเรื่องดินกรดดินทรายดินเหนียวดินร่วนดินด่างดินเค็มดินจืดสารพัดดิน
ครับ อื มครับ
มันมาอยู่ในฟอสโฟยิบไลท์
ครับ
กลุ่มนี้เขาก็ไปทำการ
ดูแลจัดการอ๋อครับครับ
จัดการไปดูแล เป็นพยาบาล
ครับ
ปวดเมื่อยเขาก็ไปนวดให้
ครับ
ปวดท้องเขาก็หายามาให้กิน
ครับ
แต่เขาจะค่อยๆฟื้นฟู
อื
ไม่ต้องรีบก้าวกระโดด
ม ครับ
เนื่องจากว่า pH ของฟอสโฟยิปไลท์เขามีฤทธิ์เป็นกลาง
ครับ
เขาก็จะค่อยๆปรับตรงนั้นขึ้นมาเรื่อยๆให้
อืม จากสามเป็นสามครึ่งเป็นสี่เป็นห้าเป็น
ค่อยๆ แล้วโดยมีพอดอ8 9 10เป็นองครักษ์ที่จะไปช่วยย่อยไปช่วยกัดกร่อนไปช่วยซึมซับ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ให้พวกนี้ขึ้นมา
โอ้
โดยผ่านกระบวนการของฟอสโฟยิปไลท์ก็คือตระกูลยิปซัมนี่แหละ
ครับ ครับ
เอาไปค่อยๆปรับไป
โอ้หน้าที่หลักเขาเลย
แต่ปรับแล้วทำให้มันมีชีวิต
ชีวิต
เห็นไหม
อืม
เราไม่ได้ปรับแบบเอาไปคุกกัน
ครับ
นี่คือหลักการในการทำงานของพอดอ
แปลว่าที่เราใช้ฟอสโฟยิปไลท์เนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่อยู่ข้างดินที่เราใส่
ครับ
มันสามารถแล่นขึ้นไปข้างยอด
ถูก
แล่นไปที่ต้นแล่นไปที่ผลได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ที่ราก ครับมันก็ไปของมันเพราะมันมีชีวิตด้วยพอดอเพราะพอดอเขามีหน้าที่กินหินกินปูนกินทรายกินเกลือกินอะไรทุกอย่างมันอยู่ในท้องของเขา
โอ้ ครับ
เขาก็ไปย่อยอยู่ในท้องของเขาเขาจะไปขี้ไปเยี่ยวตรงไหนก็เรื่องของเขาตัวบัดนี้
ครับ โอ้เข้าใจ
ใช่ไหมเขาไปขี้ใส่ใบก็อยู่ที่ใบเขาไปขี้ใส่ผลก็อยู่ที่ผลเขาไปขี้ใส่รากก็อยู่ที่รากเขาไปขี้ใส่ต้นก็อยู่ที่ต้นถ้าขี้ใส่ต้นมากผนังเซลล์เขาแตกต้นเขาก็แตกเขิบ
ครับ ครับ อืม อืม
คล้ายๆก็สลัดเปลือกอะ
ครับ
เห็นไหมเราเข้าป่าทุเรียนเราเข้าสวนยางพาราเราเข้าสวนมันจะสลัดไก่คาบออก
อ่า อันนี้เห็นภาพนะครับไปอยู่ที่ใบมันก็หนาขึ้นเขียวขึ้นสมบูรณ์ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เห็นภาพใช่ไหม นะ สังเคราะห์แสงได้ดีก็ไปประมาณนั้น
อ่าครับ โอเคอันนี้คือสามตัวนะตระกูลยิปซัม
3 ตัวก็คือว่าตระกูลยิปซัมแต่ว่าเราจะเลือกใช้แบบมีชีวิต
ครับผม ครับ
หรือแบบไม่มีชีวิต หรือแบบเอาประมาณกลางก็เลือกเอา
ไอ้ปูนขาวปูนมาน ไดโลไมต์เนี่ยอาจารย์มันเหมือนกันไหมอะครับตระกูลยิปซัม
ก็ตอนนี้ก็คือหินก้อนหนึ่งคือกันมาบดแล้วมันมาบดแล้วมันก็อยู่ในตระกูลปูน
เหมือนกัน ครับ
หินบดแล้วมันก็ได้เป็นปูนเพราะสถานะของมันคือถ้าละเอียดก็เรียกว่าปูน
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ pH ของเขาเนี่ยมันอยู่ที่เกิน7
อ๋อมันเกินเจ็ด
เกิน 7 เกิน7ก็กลายเป็นด่าง
ด่าง
เห็นไหมกลุ่มนี้ถ้าดินตรงไหนที่มันเราไปเช็ค pH ได้เป็นกรดเขาก็เอาตัวนี้ไปผสมเลย
อ๋อ
แต่ฤทธิ์ของเขาเนี่ย
ครับ
ถ้าไปอยู่ในดิน
ครับ
พวกนี้เสี้ยนดินมันไม่ค่อยชอบ
ปูนขาวปูนมัน
ตั้งตระกูลทุกตัวเลย
อ๋อไดโลไมต์ยิปซัมพวกนี้เลยครับ
ตระกูลนี้เลย
อ๋อ
ยิ่งตระกูลฟอสฟอร์ยิปไลท์ไปอยู่ในดินนี่ จุลินทรีย์ไอ้พวกเสี้ยนดงเสี้ยนดินยิ่งไม่ค่อยชอบ
ทำไมล่ะอาจารย์เมื่อกี้มัน
มันมีกำมะถันสูง
อ๋อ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 ครับครับเข้าใจแล้ว
กำมะถันสูงเพื่อมันก็ไปอะไรมันจะมาดูเอาไปไว้ในตู้เสื้อผ้า
อ่า
แมลงสาบมันยังไม่เข้าตู้เสื้อผ้าเลยแต่นะกำมะถันมันไปควบคุม
ครับ อืม
แล้วมันอาจจะไม่มีกลิ่นแต่ว่ากลิ่นพวกนั้นมันกลิ่นแฝงพอมันไปอยู่ในดินปุ๊บพวกนี้มันก็ไม่ชอบมันก็ต้องกระเจิดหนี
ครับ จากฤทธิ์ของเขามีค่าในการปรับค่าให้ดินเป็นกลางแล้ว
ครับ
ยัง มีกำมะถันที่แฝงอยู่ในนี้
กำมะถันที่แฝงอยู่ในนั้นเชื้อโรคบางเชื้อโรคมันก็ไม่ค่อยชอบ
ครับผม อ๋อ
เสี้ยนดินที่จะไปกินมันเทศ
ครับ
มันก็ไม่ชอบเผลอๆมันก็ไปกำจัดของมันเองแต่บังเอิญว่าตัวนี้มันมีชีวิตด้วยพอดอตอนนี้พวกเสี้ยนดินอะไรต่างๆมันเจอพอดอ3ได้ไหมล่ะ
ครับ ครับ พอดอ ไม่ได้ครับ
แบคทีเรียเชื้อราแล้วก็ไวรัสไปเจอพอดอ7ได้ไหมล่ะไปเห็นไข่หนอนไข่หนอนก็ปอไปเห็นแม่หนอนก็แม่หนอนก็เป็นอหิวาไปเห็นแมลงที่นอนอยู่ตรงนั้นตรงนั้นก็ไปทำให้พวกนั้นมันเป็นหมันเห็นไหมแล้วไปเจอไตรโคเดอร์มาล่ะ
ไวรัสครับ พอ ทำหมัน อ่า อ่า ครับ อ่าก็ป้องกัน
ไตรโคเดอร์มามันก็ยิ่งป้องกันยับยั้งมึงจะมาทำนู่นนี่มันก็ยิ่งไม่ชอบกันใหญ่
ไม่ให้
เห็นไหมนี่คือหลักการในการที่เขาไปส่งเสริมเพราะว่าของฟอสโฟยิปไลท์เนี่ยเราทำให้เขามีชีวิต
ครับ ทั้งกับสกุลปูนที่อาจารย์พูดมาคือยิปซัมก็คือปูนยิปซัมสังเคราะห์ก็คือปูน
กับ ปูน
ไดโลไมต์ก็คือปูน
ปูน
ปูนขาวปูนมานี่ก็คือปูน
ปูน
แต่มันอยู่ในแต่ละสถานะ
แต่ละสถานะคือแต่ละพื้นที่
พื้นที่เท่านั้นเอง
แล้วก็ pH ของมันเป็นตัวกำหนด
อ๋อ
คือ pH ก็คือความเป็นกรดคนด่างของหินก้อนนั้นน่ะ
ครับ ครับผม
พอบดออกมาแล้วละเอียดมาแล้วว่ามันเป็น pH มันมีเท่าไหร่
อืม
ถ้า pH มันอยู่ประมาณนี้เขาก็จะเรียกว่ายิปซัม
ครับ ครับ
ใช่ไหมคือทุกตัวเนี่ย ของที่เราส่งเสริมที่อาจารย์ส่งเสริมเนี่ยคือส่งเสริมเรื่องพอดอ
พอดอ
ฉะนั้นเอาพอดอไปจัดการให้มันมีชีวิต
ครับผม
หลังจากนั้นเขาจะไปตรงไหนเรามองไม่เห็น
โอ้
แต่ถ้าเราไปเห็นลูกทุเรียนใหญ่ๆลูกมะม่วงใหญ่ๆเงาะลูกโตๆสวยๆงามๆกินแล้วนุ่มกรอบมะพร้าวน้ำหวานเนื้อหนา
ครับ ครับ
เห็นไหมข้าวเนี่ยเม็ดโตตึงเต็มดีอ้อยลำใหญ่ๆมันสำปะหลังเง่าละ10-20
ครับ ครับ
โล
ครับ
เป็นยังไง
โอ้ก็ ดีใจครับชาวนาก็
สิ่งที่มองไม่เห็นแต่เรามอง
มองเห็นภาพ
ผลผลิต
อ่าฮะ
ถูกไหมนี่อาจารย์ก็เลยพยายามส่งเสริมให้พวกนี้เนี่ยให้ทุกคนได้มาเรียนรู้ศึกษาไปด้วยกัน
ครับ
จับมันมาถอดบทเรียน
ก็ทำให้ดินมันเป็นค่าเป็นกลาง
ครับ
แล้วทำให้พืชมันสามารถ ทับอาหารดูอาหารได้อร่อยอร่อยโดยการปรุงนะที่อาจารย์บอกว่ามาปรุงให้อร่อยอร่อย
ดูดอาหาร ปรุง คือผมบอกว่าปุ๋ยเนี่ย
ครับ
มันสิปรุงเห็นมันแสบเท่ากับกลับไปที่ห้องครัว
อ๋อครับ
ห้องครัวเราเนี่ยเวลาเราจะปรุงต้มไก่เนี่ย
ครับ
เราจะเวลาเราจะทำน้ำพริกเนี่ย
ครับ
เราใส่อะไรมั่ง
โอ้หลายอย่างเลยอาจารย์
เราทำปุ๋ยเราก็ต้องใส่เหมือนกันเนี่ย
ครับ
เพราะพืชก็มีชีวิตเหมือนเราเขาก็อยากกินเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
มันอยากกินเหล้าไหม
มันก็น่าจะอยากนะอาจารย์
เราก็ยังกินเนาะ
ครับ
มันอยากกินกะปิไหม
มันก็น่าจะอยากนะ
เราก็ยังกินน้ำพริกกะปิมันอยากกินต้มไก่ไหม
อ่าใช่ครับ ก็น่าจะอยากนะครับ
เราก็ยังกินโปรตีนจากไก่
ใช่ครับ
มันก็ต้องอยากกินโปรตีนเหมือนเราดิ
แต่มันเรียกร้องหาไม่ได้
มันกันยังไง
ครับผม
มันจะเรียกร้องหาได้มันก็อยู่ที่ผู้ปลูกนี่แหละ
โอ้ คุณจะไปใส่ให้มันไหมโอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับ
จะไปใส่ให้มัน ก็เหมือนเมื่อวานเกษตรกล้วยๆก็พายเป้ไปไล่ฉีดฮอร์โมน
ครับ
ฉีดอะไรมั่ง
อ่า
กินปลาให้มันกินปลาไหม
กิน
เอาก็เราทำน้ำหมักปลาให้มันกิน
มีแล้ว
กล้วยให้มันกินไหม
มีครับมีกล้วย
อ้าวไข่ให้มันกินไหม
มีน้ำหมักนมใส่
นมด้วยไข่อีกอ้าวมียอดผักผลไม้ไหม
มีครับน้ำหมัก
เราก็มาเติมด้วยพริกเกลือน้ำปลาไหม
มีเลยครับผม
มันอร่อยไหมบัดนี้
โอ้ก็เท่ากับว่าผม็
ก ไม่รู้แหละมันขึ้นยอดวันละ10 เซนอ่ะ
แปลว่าผมปรุงอาหารให้มันโอชาพืชมันก็เลยโตใช่ไหมอาจารย์แต่ถ้าแต่รสแต่น้ำอย่างเดียวจืดๆนี่ก็
โอ้ เอา น้ำตาลใส่ให้มันกินไหมวัน ก็ใส่ดิเพราะว่าเราใส่ในฮอร์โมนไง
ใส่ครับใส่โอ้โห ใช่ใช่
แล้วไอ้นั่นน่ะไอ้เกลือให้มันน้ำปลาหยอดไหม
ใส่ครับผม
ปลาร้าใส่ให้มันไหม
ปลาร้าใส่น้ำหมักปลาใช่ใช่ใช่โอ้โหครบเลยนะอาจารย์ผมโอ้โหมันจะพิเศษขนาดนั้น
เอาก็ใส่น้ำหมัก ปลา
<laughs> โอ้นับไปนับมามันหลายเกิน10นะฮะอาจารย์
เอาแล้วพริกหอมกระเทียมอ่ะ
เอ
เอาก็ใส่ที่ก็เอาน้ำก้อนน้ำหมักที่เวลาเราล้างถ้วยล้างจานกินข้าวอ่ะ
น้ำหมัก อ่า
เอาไปไหน
ก็เอาใส่ถังน้ำหมัก
ก็ไปใส่ถังน้ำหนัก
โอ้
ครบไหมล่ะ
ครบ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้นหอมผักชีอ่ะ
ใช่ครับ ยอดพืชยอดผักอีกนะ
แล้วมันจะเหลืออะไรอ่ะ
ไม่เหลือได้กินทุเรียนด้วยนะอาจารย์อันนี้ครับโอ้โหแตงผมได้กินทุเรียนได้กินมังคุดด้วยนะโอ้โห ยิ่งวิตามินเอถึงแซดเลยนะอาจารย์ผมว่า
เอา คือผมบอกว่าต้องย้อนกลับ
ครับ
ว่าอาจารย์ทำอะไรให้
โอ้ทำอาหารให้พืช
ก็ทำอาหารให้พืช
ครับ
แต่อาจารย์ไม่ได้ทำอาหารเชิงเดียว
ครับ
พริกอะไรทุกอย่างก็เหมือนเราทำห้องครัวให้พืชไหม
นะฮะ
แล้วเขาขาดอะไรไหมตอนนี้
อืม
คนกินทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ย
ครับ
แตงได้กินทุกอย่างไหมตอนนี้
ได้กินทุกอย่าง
ก็นี่ไง
ขาดอย่างเดียวครับคนนำเอาไปใส่ให้มัน
ถูกไง
ใช่
เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วปุ๊บเราก็มาเข้ากระบวนการ
ครับ อ๋อ
ว่าเราจะให้ความรู้และส่งเสริมไปได้ยังไง
ครับ
ผมบอกว่า ถ้าพูดเมื่อกี้
ครับ
ถ้าไม่มีจุลินทรีย์พอดอ
ครับ
มันจะไปได้เร็วไหม
โอ้ไม่เร็วครับเพราะว่ามันก็นิ่งอยู่กับที่
ก็นั่นไง
ครับ
เห็นไหมพอเรามีพอดอเข้าไปปุ๊บ ฉีดปุ๊บมันก็ขึ้นยอด10 กว่าเซนวันนี้ไม่ใช่ละ
ครับวันนี้เกินครับ
คุณหนึ่งเมื่อตอนออกไปป่าแตงเมื่อกี้ได้มัดเชือกไว้ไหม
วันนี้ไม่มัดฝนตกหนัก
ก็
น่าจะเกิน15
อ่ะเห็นไหม
ตากทุกวันครับผม
ก็ มันไปแบบไม่รู้เรื่องรู้ตัวเลยนะ
ครับเพราะว่าวันนี้มัดยอดไม่ทันเลยครับ
มัดยอดไม่ทันเพราะว่าฝนมันตกทั้งวัน
ครับ ครับผม
นี่ไงก็เลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว โอกาสที่เกษตรกรทำเกษตร
ครับ
และก็ไปถึงเป้าหมายเนี่ย
โอ้
สูงไหม
สูงมากอาจารย์เพราะว่าเห็นการเจริญเติบโตที่เห็นได้ชัด
เห็นไหม ค่ะ
ครับ
จุลินทรีย์มันก็อยากอาบน้ำ
ครับ
มันอาบน้ำแล้วมันก็ถูขี้ไคลเหมือนเราไหมมันก็ถูเหมือนเราเนี่ยแหละครับ
ครับ
มันก็มีสังคมของมันเพียงแต่เรามองไม่เห็น
ครับผม
มันถูขี้ไคลขี้ไคลก็คือธาตุอาหารพืช
ครับ
เห็นไหมยิ่งมีน้ำเยอะๆอย่างนี้มันก็ยิ่งไปว่ายน้ำเหมือนเราไปว่ายน้ำแถวทะเลแถวเหมือนสระว่ายน้ำเหมือน
อ่า ครับ โอ้เห็นภาพ
สวนอะไรนะสวนสยาม
ครับลอยกันบนใบแตงใช่ไหม
ลอยกันไปบางทีปวดเยี่ยวเยี่ยวเสร็จแล้ว มันเยี่ยวมาพืชก็ได้กินเห็นไหมมันก็เหมือนเราเนี่ยแหละครับเพียง้แต่ว่าเราต้องมาทำความเข้าใจ
ครับ โอ ครับ
พอเราทำความเข้าใจวันนี้พี่น้องเกษตรกรที่จริงว่าวันนี้จะตัดทุเรียนกันอาจารย์ก็เลยเข้ามา
ครับ ครับ
แต่พอดีว่าฝนมันตกหนัก3 วัน
ครับ
พอดีทางลงเขาก็ขอยืดแต่ว่าวันที่7ที่8คงยืดไม่ได้แล้วมันครบอายุ
ครับ ครับ
เพราะมันกินน้ำเยอะมันก็เนื้อมันแน่นอะไรมันแน่นแต่ว่าสีมันไม่ได้
อืม
เขาก็เลยว่าขอสีขึ้นสักหน่อยขอแดดถ้าพรุ่งนี้ก็น่าจะแดดจ้าแล้วแหละ
ครับฝนจะหมดละ
นี่คือหลักการในการทำงานของการส่งเสริมของพอด
โอ้เห็นภาพนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ครับคือพอดเนี่ยเป็นของ
กรมพัฒนาที่ดินครับ
กรมพัฒนาที่ดิน ที่ส่งเสริมให้เกษตรทุกหมู่เหล่า
ครับ
ใครที่ทำเกษตร
ครับ
ให้เอาไปส่งเสริมในการที่จะนำไปใส่ในไร่ในนาในสวน
ครับผม
ผมเคยพูดเสมอว่าเวลาเราทำพอดอเนี่ย
ครับ
เราจะทำปุ๊บปั๊บแล้วไปใช้เลยเนี่ยโอ้ยถ้าอย่างนั้นมันก็บ่มีคนจนแล้วเนาะเกษตรกรจะไปติดหนี้ธกสทำไม
อืม ครับผม ครับ
หมดหนี้กันหมดแหละใช่ไหมแต่เนื่องจากว่ากระบวนการในการหมักเนี่ยมันต้องใช้
อืมใช่ เวลา
เวลาเห็นไหมพอมันใช้เวลาปุ๊บมันเลยไปส่งเสริมปุ๊บบางคนเราทำปุ๊บจะไปใช้ปุ๊บเอ้าทำไมไม่เห็นได้เรื่องเลยมีหลายคนเขาบอกเขาใช้พอดอมา เขาบอกว่าปลูกมันไม่เห็นได้ถึงไร่ละ3 ตัน4 ตันเลย
อืม
แต่ทำไมอาจารย์ใช้พอดอทำไมได้ไร่ละ10-20 ตันได้
เวลาใช่ไหมอาจารย์
ก็ในการหมักพอดอเนี่ย
ครับ
ที่จะไปส่งเสริมและเวลาเอาไปใช้เนี่ยใช้ถูกวิธีการหรือเปล่า
ครับ ถูกต้องครับ
นี่ไงคือหลักการว่าเขาให้ไปทำอะไร
ครับ
พอดอเขาทำหน้าที่อะไรไม่ใช่ไปผสมน้ำในรดต้นไม้
ครับ ใช่ครับ
มันยศตั้งแต่ชาตินี้ถึงชาติหน้ามันก็โตหรอก
ใช่โอ้ใช้ผิดวิธีของดีอยู่แล้วแต่เรามาใช้ไม่เป็น
ก็นั่นไง
เอาครับ
ผมถามว่าพอดอมันมีธาตุอาหารไหมล่ะ
ไม่มีครับ
มันมีหน้าที่คือไปย่อยสลายธาตุอาหาร
ใช่
คนละประเด็นกัน
ครับผม
ธาตุอาหารอยู่ที่ไหน
ก็อยู่ในดินในหินในทราย
มีเพียงพอกับพืชไหมล่ะทุกวันนี้
ไม่เพียงพอครับ
ต้องไปเอาที่
ปุ๋ยในตลาด
ในตลาด
ครับ
ต้องเอามาเข้าขบวนการหมัก
อืมครับ
มันถึงจิเพียงพอ
โอ้
พืชมันกินเอ็นอยู่
ครับ
16% จี้ให้มันได้กินแต่ใบไม้ใบหญ้า
อ๋อได้
จี้ให้แต่ไปกินแต่ขี้งัวขี้ควาย
0.0% เนี่ยอาจารย์บอก
มันก็แค่ 2% 3% 2 0.5%
ครับ
เห็นไหมยังไม่ถึง 1% เลย
พออยู่รอด
มันก็ได้แค่นั้นตัวถ้าจะทำใบก็พอได้ แต่ถ้าจะเอาหมากเอาผลดึงธาตุอาหารปีเดียวต้นปีหน้าก็ยอดแหลม
<laughs> อืม
แม่ก็ จ่อยแง่งๆแล้ว
ครับผม
เห็นไหมเราต้องศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันว่า
ครับ
ทำอย่างไรเราเติมอาหารเข้าไปอาหารเขาถึงจะเพียงพอ
ครับผม
ถ้าไม่เพียงพอก็เกิดปฏิกิริยาทันที
ครับผม
ก็ไปดึงจากแม่เห็นไหม
ครับ วันนี้ก็เป็นคำตอบที่พ่อแม่พี่น้องถามเรื่องยิบซ้ำธรรมชาติยิบซ้ำสังเคราะห์ไดโลไมต์คันไซปูนขาวปูนมัน
ซ้ำ รวมทั้ง
อ่า
ฟอสโฟยิปไลท์
รวมถึงฟอสโฟยิปไลท์
คืออาจารย์เอาทั้งมาแล้วเอาตระกูลปูนทุกตัว
ครับ
มาให้พอดอบริหารจัดการได้ไหมได้ครับแต่ต้องผมถึงบอกว่า
ครับ
ท่านจะเอาไปใส่อะไร
อืม
แต่อาจารย์เนี่ยส่งเสริมเรื่องฟอสโฟยิปไลท์
ครับ
เพราะ เราเอามาทำให้มันมี
ชีวิต
ชีวิตด้วย
พอดอนะครับ
พอดอก็คือจุลินทรีย์พอดอของเรานี่แหละ
ครับทั้ง 15
คือพอมันมีชีวิตปุ๊บมันก็จะไปส่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นฟอสฟอรัสคือจริงๆแล้วตัวฟอสโฟยิบไลเนี่ย
นะครับ
อาจารย์เช็คค่าออกมาเนี่ยธาตุอาหารมันมีครบเลยนะ
มีครบทุกธาตุ
NPK
ครับ
แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเหล็กสังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมแมงกานีสนิกเกิลคลอรีน
อีก14ธาตุ
ครับ เพียงแต่ว่าตัวที่โชว์เด่นที่สุดคือกำมะถัน
มานำหน้า
นำหน้าเลยก็คือว่ามันตั้งเท่าไหร่
ครับผม
50-60% ตัวฟอสฟอรัสมันก็มีประมาณเท่าไหร่
ครับ
3% มั้งถ้าจำไม่ผิดนะต้องไปดูในใบรายงาน
ครับ อันนั้นนั่นถือว่าถึงอาจารย์บอกว่าค่อยๆจิบไปเรื่อยๆเหมือนกาแฟ
กินกาแฟไปเรื่อยๆคือเวลาพืชเขาจะสะสมในการสร้างตาดอก
อ๋อเข้าใจแล้วครับ ครับ
ผมถึงบอกว่ามันมีแค่ 2-3% เนี่ยเอาไปโปะไว้ที่โคนเลย
ครับ ครับ
เขาก็จิบกาแฟเช้าเที่ยงเย็น
หิวมาไรก็แวะมาอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ครับ
แวะอย่างนี้เมื่อไหร่ก็แวะมาเนี่ยพอกินไปเรื่อยๆปุ๊บการสะสมมันเพิ่ม
ครับ
พอเขาจะทำดอกปุ๊บมันก็ทำง่าย
อืมครับ
เห็นไหม เน้นเอ็นนิดหน่อยฟาดเคไปเยอะๆ
ครับ
0060เอามาหมักใส่เข้าไปเยอะมันสะสมตาดอกเที่ยงประมาณสมมติว่าเป็นทุเรียนก็ประมาณสักสิงหากันยาก็อาจตัวนี้ใบเขียวเข้ม
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเราก็ให้อดน้ำปุ๊บมันก็ออกดอกได้เห็นไหมเพราะสวนที่อาจารย์เข้าไปสนับสนุน
ครับ ครับ
ถึงเวลาเขาอดน้ำอดท่าอะไรปุ๊บเขาก็ถึงเวลาเขาก็แทงพวกแทงพวกทันที
ครับ
น้อยมากที่จะไม่ออก
ใช่ครับ
กลับประมาณนี้
แต่ละสวนได้ผลผลิตมาแต่ละสวนนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกสวนพึงพอใจ
ก็ เห็นแต่ละคนมาก็
ครับ
ยิ้มยิ้มทุกคนปีนี้ก็บางคนก็บอกว่า
ครับ
พอทุเรียนเขาออกดอกปุ๊บเพราะว่าสวนที่ยังไม่ใช่ใช้เนาะ
ครับ
เขาก็บอกว่าโอ้โหร่วงเยอะมากเลยอาจารย์ตอนนี้ต้นใหญ่ๆอย่างบางทีมันเป็นร้อยๆกว่าลูกเนี่ย
นะ
เหลืออยู่แค่เท่าไหร่10กว่าลูก20 ลูกบางทีก็เห็นใจ
อืม ครับ
แต่ก็ว่ามาเรียนรู้ศึกษาไปด้วยกัน
ครับยังไม่สายเกินไป
มันคือต้นไม้เราก็อยู่
ครับ
ยิ่งพ่อสัมพันธ์ยิ่งบอกว่าอะไรนะ
ครับ
ยิ่งมันต้นใหญ่
ครับ
แรงผลัก
ครับ
เรื่องธาตุอาหารที่จะส่งไปให้ลูกมันได้ผลิตผลสูงๆมันยิ่งยากมันยิ่งมาก
ครับ อ่า
แต่ยิ่งต้นเล็กนี่แรงผลักมันก็น้อย
ครับ
คือเกษตรกรเขารู้ดีกว่าอาจารย์อยู่แล้ว
ครับผม
แต่ว่าเวลาอาจารย์พูดบางอย่างเนี่ยเขาออกปุ๊บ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 มันก็เลยเป็นการแลกเปลี่ยน
อ่า ครับ
เป็นการแลกเปลี่ยนไปด้วยกัน
ครับผม
เห็นไหมพ่อสัมพันธ์นี่พูดยิ่ง
เห็นภาพเลยครับผม
เห็นภาพเลยเห็นไหมพอพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้เห็นภาพเลย
ครับ
ก็เหมือนฮอร์โมนบางตัวที่อาจารย์พูด
ครับ ครับ
ฮอร์โมนตัวนี้เป็นอย่างนี้ฮอร์โมนเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
ครับ
พอ เอาง่ายๆพูดแค่เอทิลีนมาตัวเดียว <laughs> ชาวสวนยางนี่หูผึ่งเลย
เอานี่ก็เคยใช้นะ
อันนี้ก็เคยใช้โอ้ใช้วันนั้นอัดเข้าไป2
วันหน้า
หลอด
ครับ
โอ้เท้ามาต้นแตกเลย
<laughs> เดี๋ยววันหน้าอาจารย์พจน์จะมาเจาะให้ท่านผู้ชมดูนะครับในธาตุแต่ละตัวนะสารในแต่ละตัววันนี้ก็เรื่องตระกูลปูนนะที่ให้เหมาะสมทั้ง
มา กับ
หมดทั้งมวลนะครับหลายๆปูนเลยมา
ไม่ว่าจะเป็น ปูนขาวปูนมานใช่ไหม
ครับ
โดโลไมต์คัลไซต์
ครับ
ยิปซัม
ครับ
ลาแล้วก็สังเคราะห์ยิปซัมธรรมชาติยิปซัมสังเคราะห์แล้วก็ฟอสโฟยิบไลท์
ครับ ครับมาสรุป
ที่จริงมันมีหลายตระกูลปูนมากแต่ว่าโดยหลักๆแล้วอาจารย์บอกว่าเอาแค่
ครับ
พอกระเทินก็เอาละ
ครับ
เพราะมันอยู่ในตระกูลเดียวกัน
ครับผม
มันอยู่ที่การชี้นำ
ครับ
ว่าใครจะเอาตัวไหนเป็นตัวเด่นตัวรอง
ครับ
แต่อาจารย์นี่อาจารย์แนะนำให้ใช้ตัวที่มันมีฤทธิ์เป็นกลาง
ครับผม
เพราะว่า8 9 10เขาไปช่วยเรื่องดินกรดดินเปรี้ยวดินด่างดินเค็ม
ครับ
pH ไม่ได้ตัวนั้นเอาตัวที่มันมีชีวิต
ครับ
ไปสร้างสรรค์ดีกว่า
ครับผม
อาจารย์ไม่ค่อยเอาตัวสิ่งที่ไม่มีชีวิตไปสร้าง
ครับ
แต่ให้สร้างสรรค์ในแค่ตัวเดียวคือตัวที่เป็นกลาง
ครับผม
แล้วก็ซ้อมให้มันมีชีวิตเลย
ครับ
อาจารย์จะเน้นเรื่องพวกนี้เป็นหลักครับคือไม่ต้องว่าเอาปวดเอาปรับด่างเอาด่างไปปรับกรดคือมันหลายขบวนการ
อืม เอาคุณภาพโดยตรงเราต้องการกลาง
นั่น คือ กับคือถ้าเอาหลายตัวหลายเนี่ยอาจารย์บ่มีตังค์
นะครับ อืม <laughs> พี่น้องจะเข้าใจยากอีกนะครับยากอีกนะครับ
เอาตัวเดียวให้มันจบได้บ่สินะคือเอามันจบทีเดียวก็มันจะได้ใช้ทุนน้อยหน่อย
ครับ ครับผม
เอาตามทุนครับอย่าเอาตามเสียงเชียร์
ครับ ครับผม
ถ้าเอาตามเสียงเชียร์อันนั้นก็ถูกอันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูกมันก็จะกระเป๋าตังค์เนาะ
ครับลด
เป็นตัวเป็นองค์ประกอบ
ก็ไปตามสโลแกนของอาจารย์นะลดต้นทุน
ลดต้นทุน
เพิ่มพูน
ผลผลิตให้ได้ 2-3 เท่าตัวด้วย
2-3 เท่าตัว ก็
ไมโครไลซ่า
พารวย
พารวย
นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์พจน์นะครับที่ให้ความรู้เรื่องตระกูลปูนต่างๆที่นำไปใช้จนถึงฟอสโฟยิปไลท์ที่เป็นประโยชน์สูงสุดให้กับพ่อแม่พี่น้องใช้ได้เลยนะครับ
ครับ
ครับว่าวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับไปเจอกัน
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วงต่อไปครับสวัสดีครับ